แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้ม อ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลย เพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบ เป็นทรงหวีรองอเมริกันบางนะครับ อาจารย์อ้อน
ครับผม ครับสวัสดีครับดูนะครับนี่ทรงหวีรองอเมริกันบาง
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อน
วิธีตัดนะครับ
ครับ
คำว่าหวีรองอเมริกันบางนี่นอนอยู่ก็ตัดได้นะครับ ดูนะครับ
นอนอยู่ก็ตัดได้นะ
นี่หวีรองอเมริกันบางเอาเบอร์สองนี่ไถก่อน
เบอร์สอง
ไถ กับเบอร์สองนี่ไถอ้อมข้างไปขนาดนี้นะนี่ไถอ้อมมานี่ไถอย่างนี้นี่
อ้อมข้าง อ๋อ ครับ
นี่ดูนะฮะ เราไถอย่างนี้อเมริกันบางนี่นี่
ครับ ครับ
พอเราไถเสร็จสองนี่
วิธีไถไถ
นอนก็ไถได้ดูนะครับ นี่ข้างบน
ครับอ่า จะสาธิตให้ดูด้านบนจะง่าย
ด้านบนครับ
ครับ
ด้านบนนี่พอเราไถเบอร์สองเสร็จแล้วก็เอาเบอร์
ครับ
เอาหวีรองนี่เก็บด้านบนอย่างนี้อืม
ครับ ครับ
คำว่าหวีรองอเมริกันบางคือเอาหวีรองไว้อย่างนี้นี่
อืม
ด้านบนนี่ยาวเท่าไหร่สองเซนห้า
อืม
สองเซนห้าถึงสามเซน
อืม
นี่ตัดด้านบนอย่างนี้ พอเราตัดด้านบนเสร็จเรามาดูวิธีขึ้นข้างๆ
ครับ ครับ
ดูนะครับ
วิธีขึ้นข้างๆนะครับ
วิธีขึ้นข้างๆนี่
อ่า
วิธีขึ้นข้างๆเราใช้เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะ
วิธีขึ้นข้างๆเนี่ยเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งจริงๆด้วยไม่ปลด
ครับ อ่าเบอร์หนึ่ง
ไม่ไม่หลอกลวงดูนะครับ เบอร์หนึ่งปืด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  เบอร์หนึ่งขยักขยักเบอร์หนึ่งขยักขยัก เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ถาม
ประมาณ สามเซนได้แล้วมั้งอาจารย์
จากส่วนนี้
เบอร์หนึ่ง
จากส่วนนี้ใช่ไหม
ครับ
ครับ
สองเซนครึ่งสามเซนนะเนาะ
ครับ สองเซนสามเซนด้านนี้เอาเหนือริมใบหูเพราะว่าอเมริกันบางเนี่ยจะอยู่เหนือริมใบหู
อ่าอยู่ประมาณ ครับ
เราก็ทำไปอย่างนี้ดูนะครับเนี่ย
ครับ
ปืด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  ปืด เสร็จครับทีนี้ก็มีดโกน
อ่ามีโกนนะครับ
ดูนะครับเลดลอนดอนบริกกล่องสีส้ม
ครับผม
ครับ ดูนะครับ
ลองเลยครับ เนียบแน่นอน
คมคมจริงๆปึ๊บ วัดฉากยังไงถามว่า ระหว่างหางคิ้วกับตรงมุมหน้าผากนี่แหละ จะเอาเป็นตัว เอส หรือตัว แอล แล้วแต่เราคิดเอง
ครับ
แต่แขกน่ะเขาก็ต้องชอบรอแหละใช่ไหม
ครับ
นี่ปึ๊บกันเบาๆมาฝั่งนี้อยู่ตรงหูนี่ก็เหมือนกันนี่ แค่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 แล้วก็ดึงลงยาววืด
ครับ
ฝั่งนี้ก็ดึงแค่แค่แค่ยาววืด
อันนี้ต้องแคกๆนะครับ
ดิ้นนิดนึงเลี้ยงพวงมาลัย
ครับ
เพื่อจะให้
ลงปลายใช่ไหม ลงปลายหรือเปล่า
กลางๆเพื่อให้เพื่อเพื่อเราจะให้ขนอ่อน
ลงกลางๆนะเอียงเอียงอ่ะ ครับ
มันขาดออก
ครับ
ดูฝั่งหลัง ด้านนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำตัว แอล เป็นรูปไข่
ครับ
มาดูฝั่งนี้ นี่การใช้มีดโกนจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้นิดเดียวนี่
ครับ
เราเรามาอย่างนี้ดีๆเราพลิกกลับนะดูนะพลิกกลับ
ครับ
แล้วพลิกใบมีดลง
อ๋ออย่างนี้เลยนะนี่คือปัญหา
ครับแล้วก็ลง นี่คือปัญหาตรงนี้นิดเดียว
นิดเดียวนอกนั้นก็ปกติ
นอกนั้นเหมือนเดิมหมด นี่อย่างนี้แล้วนอกนั้นก็เหมือนเดิมนี่เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ระหว่างคิ้วนี่แต่งนิดนึงแต่งอย่างนี้ โค้งตามแนวปึ๊บให้ขนอ่อนมันหาย
ครับ ครับ
ปึ๊บนี่เสร็จแล้วครับอเมริกันบาง
หวีรองอเมริกันบางใช่ไหมครับ
ดูนะครับ ครับผมนี่หวีรองอเมริกันบาง
โอ้หล่อเลยครับทรงนี้หล่อแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
รอแล้วครับเสร็จแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ นี่แบรนด์จากอเมริกานะครับผมแบรนด์จากอเมริกาคือมีในนี้ในกล่องนี้มีหนึ่งร้อยใบเล็กหนึ่งร้อยใบ
ครับผม ใน ในนี้มีในกล่องนี้ ร้อยหนึ่งร้อยใบราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
ครับหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยและเดอะมอลล์งามวงวาอะไรก็แล้วมีทุกร้านเลยครับ
และและแล้วก็มีลิงก์ไลน์ตรงนี้นะลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับผม
ครับมีลิงก์อยู่ด้านล่างนี่ครับนี่นี่ครับครับ มีทุก
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นโฟมโกนหนวด
เป็นโฟม
Gillette London Bridge
อ้าวโอเคจัดการเลยครับ